ในขณะที่ศาลแขวงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และวางพวงมาลาเนื่องในวันรพี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่ศาลแขวงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมอบหมายให้นายนันทวัฒน์เจริญวานรองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีสดุดีกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เนื่องในวันรพีโดยมีนายก่อเกียรติสุพลพงศ์อธิบดีผู้พิพากษาภาคแปดพร้อมด้วยคณะข้าราชการบุคลากรตุลาการศาลยุติธรรมนักกฎหมายทหารตำรวจหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชนและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธี ภายในพิธีมีเริ่มด้วยพิธีสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นอธิบดีผู้พิพากษาภาคแปดได้นำกล่าวสดุดีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทย หลังจากนั้นเป็นพิธีวางพวงมาลาโดยหน่วยงานต่างๆตามลำดับ